เดี๋ยวถามเจ้าของไร่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมครับนะ
มันก็อร่อยดี
อร่อยดีนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปส่องแปลงมันสำปะหลังเพื่อนบ้านคลิปนี้ น้าโต้งอยากจะพาเพื่อนๆมาดูชีวิตของชาวไร่ที่รับจ้างถอนมันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆ ว่ากว่าจะได้เงินแต่ละบาท กว่าจะได้มันแต่ละตันนะครับเพื่อนๆ จะลำบากขนาดไหน ในยุคที่ว่าในในข้อที่ว่าเขาไม่มีเครื่องทุ่นแรงอะไรเลย ใช้เป็นถอนกันแบบปกตินะครับเพื่อนๆ ยังใช้ไอ้เหล็กงัดเหมือนเดิม หรือว่าที่เรียกกันแมคโครนะครับเพื่อนๆ เรามาตามติดดูว่าชีวิตชาวไร่ที่รับจ้างขุดมันสำปะหลังในช่วงที่ว่าน้ำแฉะๆน้ำเละๆดินเละๆแบบเนี้ยเขาทำงานกันลำบากขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูกันว่า กว่าจะได้เงินแต่ละบาท กว่าจะได้มันแต่ละตัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่รับจ้างถอน ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่เจ้าของไร่ลำบากขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับผม
วิถีชีวิตของชาวไร่นะครับผมเวลาเรามาทำไร่เนี่ย การกินข้าวกินอะไรเราก็กินกันแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้หรูหรานะครับผมแต่ว่าก็มีความสุขนะครับ ดูนะครับน้าผมเขานั่งกินนะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับผมกว่าจะได้มันแต่ละตันกว่าจะได้มันแต่ละนี่นะครับเพื่อนๆยากนะครับ เราต้องมาเจอแบบน้ำท่วมน้ำอะไรเน่าแบบนี้นะเพื่อนครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอจะได้ผลผลิตหน่อยก็เน่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆเสียหาย นี่คือวิถีชีวิตของชาวไร่นะครับ ผมที่เลือกไม่ได้นะครับ ต้องพึ่งฝนฟ้านะครับเพื่อนๆนี่ครับเจ็ดแปดหัวไงก็มีเน่านะครับ เพื่อนๆน้าโต้งก็เลยอยากให้ดูว่า วิถีชาวไร่กว่าที่ว่าจะได้จะได้เงินนะครับเจ็ดแปดเดือนพอเราจะได้ตังค์อันนี้ก็หัวดกมากๆนะครับผมนี่ครับนี่ก็เน่าแล้วนะครับเพื่อนๆเจ็ดแปดเดือนกว่าที่เราจะได้ตังค์นะครับ นี่นะครับเราก็เดินดูนะครับวันนี้ทีมนี้เขามีหมด ห้าคนนะครับเพื่อนๆก็เป็นอาชีพของชาวไร่แล้วก็ เวลาว่างจากไร่ของตัวเองเนี่ยก็จะมารับจ้างถอนมาถอนมันอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นรายได้พิเศษระหว่างที่ รอผลผลิตไร่ของตัวเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้ของน้าแปลงที่ว่าเขาดูแลไร่ให้น้าโต้งนะครับผม ก็เริ่มถอนแล้วก็เน่าเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ไม่มีต้นไหนที่จะไม่เน่าเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอ้เอากันจะเสร็จเลยนะเนี่ย
วันนี้เราก็จะเสร็จแล้ว
อือฮึ
เข้าแปลงใหม่ เอาที่มันเอาได้น่ะ
ครับ
ที่ว่ามันเน่าหมดมันก็ไม่ใช่เน่าหมดไง
เดี๋ยวถามเจ้าของไร่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมครับนะ
มันก็อร่อยดี
อร่อยดีนะ <laughs> นี่นะครับผมนี่คือวิถีของชาวไร่นะครับเพื่อนๆ ก็เรากินข้าวกันกลางไร่แบบนี้จะถามว่าอร่อยไหม
อืมก็อร่อยมั่ง
อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ก็มีความสุขนะครับ ชีวิตเราธรรมชาติแล้วก็ อ่า ไม่มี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 กฎเกณฑ์อยากทำตัวไหนก็ได้ทำอยากหยุดตัวไหนก็ได้หยุดนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราต้องถ่ายให้ดูว่า เอ่อเครื่องมือถอนมันสมัยก่อนเนี่ยคนย่านย่านลพบุรีเราเนี่ยก็ยังใช้ ถอนแบบนี้อยู่นะครับไม่เหมือนแถวฝั่งโคราชนะครับเพื่อนๆย่านย่านโคราชจะใช้รถหมดละแต่ย่านลพบุรีเราเนี่ยยังใช้ตัว เอ่อแมคโครดึงแบบนี้อยู่นะครับเพื่อนๆก็ ผลดีก็คือมันไม่ค่อยเสียหาย อ่าหัวไม่ค่อยหลุดใช่ไหมครับนะ
ก็มันขึ้นได้ไง
ฮะ
ก็มันขึ้นได้หมด
อืมมันขึ้นมันขึ้นได้หมดมันไม่เหมือนเราใช้ใช้รถ
เรา ถ้าไม่ขึ้นเราตาม
อ่าถ้าถ้าใช้รถเราเสียหายเยอะนะครับ
พอเราพูดแล้วเราก็ตาม
อย่างนี้จะอ่าอย่างนี้จะโอเคกว่า แต่นี้ด้วยการที่มันเน่านะครับมันก็เลยทำดูหัวแล้วไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนี่คือเป็นเครื่องมือถอน มันสำปะหลังแบบโบราณนะครับผมนี่เขาเรียกกันว่าแมคโครนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็งงว่าแมคโครเป็นอะไรเป็นเหมือนรถยนต์หรือเปล่านี่คือ แมคโครนะครับเป็นตัว ดึงแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับผม <laughs> ขอบคุณมาก